ข้อที่ ยี่สิบหก เขาให้ข้อมูลมาตามนี้ แล้วเขาถามความน่าจะเป็นที่สุ่มได้พนักงาน สี่ คน โดยได้ตามนี้ ซึ่งแบบนี้เราจะเห็นว่าเขาสุ่มเลือก สี่ คนจาก ยี่สิบ คนเนี่ย เราจะได้จำนวนแบบทั้งหมดเนี่ย ก็คือ ยี่สิบ ซี สี่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีวิธีคิดก็คือตัวนี้นะ แทนค่าเข้าไปเนี่ยเราก็จะได้ตัวนี้มา ซึ่ง ยี่สิบ แฟกกับ สิบหก แฟกเนี่ยจะตัดกันได้ แต่ข้างบนเนี่ยเราก็จะเหลือ ยี่สิบ คูณ สิบเก้า คูณ สิบแปด คูณ สิบเจ็ด อยู่ ข้างล่าง สี่ แฟกเนี่ยเราก็แตกออกจะได้ตัวนี้ คิดเลขออกมาเนี่ยเราก็จะได้ สี่พันแปดร้อยสี่สิบห้า แบบ แล้ว สี่ คนที่สุ่มเนี่ยก็จะมีฝ่ายผลิตชายเนี่ยสามคน แล้วก็ฝ่ายขายหญิงเนี่ยหนึ่งคน และจากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่ามีผู้ชายเนี่ยสิบคน ฝ่ายบริหารเนี่ยมีผู้ชายสามคน ฝ่ายผลิตเนี่ยมีแปดคน แสดงว่าฝ่ายผลิตชายกับหญิงเนี่ยรวมกันต้องได้แปด แล้วก็ฝ่ายขายเนี่ยมีเจ็ด แสดงว่าฝ่ายขายชายกับหญิงเนี่ยรวมกันได้เจ็ด แล้วฝ่ายผลิตกับฝ่ายขายผู้หญิงเนี่ยมีเท่ากัน เราก็จะได้แบบนี้ ถ้าสมมติว่าให้ฝ่ายผลิตหญิงเนี่ยมี x คนเนี่ย เราก็จะได้ฝ่ายผลิตชายเนี่ยจะเท่ากับแปดลบ x คน ฝ่ายขายชายก็จะได้เจ็ดลบ x คน เนื่องจากว่าฝ่ายผลิตหญิงกับฝ่ายขายหญิงเนี่ยเท่ากัน แล้วฝ่ายบริหารชายเนี่ยมีสามคน ทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วต้องได้สิบคน เราก็จะมาแก้สมการตัวนี้ แล้วก็ถอดวงเล็บแล้วก็รวมเลขเนี่ย แล้วก็หาค่า x เนี่ยเราก็จะได้ x เนี่ยเท่ากับสี่ เราก็จะได้ฝ่ายผลิตชายเนี่ยมีสี่คน เนื่องจากว่าโจทย์เนี่ยเขาต้องการสุ่มฝ่ายผลิตชาย แล้วก็ฝ่ายขายหญิงเนี่ยเราก็จะได้สี่คน ก็คือ x เนี่ยจะเท่ากับฝ่ายขายหญิงด้วย แล้วโจทย์เนี่ยต้องการสุ่มฝ่ายผลิตชายจำนวนสามคน แล้วก็ฝ่ายขายหญิงเนี่ยจำนวนหนึ่งคน แล้วจากกรณีแรกเนี่ยฝ่ายขายชายเนี่ยเรามีสี่สุ่มสามคนเนี่ยเราก็จะได้จำนวนแบบเนี่ยสี่ ซี สาม คิดเลขออกมาเนี่ยเราก็จะได้สี่แบบ แล้วอีกกรณีหนึ่งฝ่ายขายหญิงเนี่ยมีสี่คนสุ่มมาหนึ่งคนเนี่ยเราก็จะได้จำนวนแบบเนี่ยสี่ ซี หนึ่ง ตรงนี้คิดเลขออกมาแล้วก็จะได้สี่ รวมจำนวนแบบทั้งสองเนี่ยแล้วก็เอามาคูณกันแล้วก็จะได้ทั้งหมดสิบหกแบบ เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นของเราเนี่ยก็คือสิบหกส่วนสี่พันแปดร้อยสี่สิบห้า ซึ่งตรงกับตัวเลือกที่ห้า เพราะฉะนั้นข้อที่ ยี่สิบหก จึงตอบตัวเลือกที่ห้า ขอขอบคุณข้อสอบและในวิธีการทำจากเว็บไซต์ รัฐเซ็นเตอร์ ดอท คอม ด้วยนะครับ